สวัสดีครับผม ตอนนี้มี FC มานะครับ มี FC มาหา ลุงกับป้านะครับผม
ก็จะบอกว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ป้าก็พูดดีก็เราจะบอกว่าพี่ก็ร้องไห้ไปด้วย
เจ้าคือหล่อแท้
บางที
ไม่เจ้าคือหล่อแท้ ป้า
ค่ะ
พระเอกหนังเรานี่
ติดต่อได้ครับติดต่อได้
นี่คือหล่อแท้
ก็เลยบอกว่าอยากมาเนาะ3 ปีโควิดก็ไม่ได้มาแต่ดูตลอดดูทุกคนเนาะ ของพี่นาทีนี่ดูบ่อยก็ของลุงจิม
อืม
ดูหลายคนแต่ของป้านี่กดให้บ่อยมาก
ครับ
นี่มันดูกับช่างประเด็นกันมาก
ลุงจิมเขาชอบสร้างประเด็นผม
ลุงจิมเรื่องจริง ก็เลยบอกว่ามันดูแล้วมันเพลินเหมือนเราอยู่บ้านเราเนาะ
ครับ
ก็เลยบอกว่า มันได้มาตรงนี้
หลายคนก็บอกว่าหลายคนบอกมันเหมือนละคร แต่ว่าไอ้ที่ถ่ายทำยูทูบคือเป็นถ่ายเรื่องจริง ๆ เลย
ใช่มัน
ซีรีส์เลย
เนอะ เราอยู่นู่นเราได้ดูตลอด
ค่ะ
ครับ
มันดูแล้วมันเหมือนกับเราได้มาบ้านเราก็โอกาสเราจะมานะ ก็คือ3 ปีเต็มๆก็เลยว่าโอ้ยอยากมาตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ได้มาไอ้ ปู่เนี่ยไอ้ถึงมาไม่ทันก็เราก็ขอให้เราได้มาเนาะ
ครับ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เชื่อในบุญนี่แหละ ก็เลยบอกว่าถ้าคุณมีตอนนั้นอยู่กกอกเนาะโอ๊ยคงไม่ได้มา
ผมไม่ได้มา
ไม่คงไม่ได้คิดว่าจะได้มาแต่ก็
ก่อนต้องขึ้นเขาโค้งไปโค้งมา
ใช่ ด้วยเราตั้งจิตเราเป็นคนสกลนครด้วยเนาะ
อ๋ อคุณทุกคนนี่
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลนะครับ
ก็เราบอกว่าโอ๊ยแต่ขอให้เราได้มาเพราะว่าลุงพลย้ายมานี่แล้วก็ขอให้เราได้มา ได้มาจริง ๆ ก็เลยบอกว่าถ้านี่แล้วก็อธิษฐานจิตกับ <laughs> ปู่ปาริจิตเนาะก็ขอให้ ตรงนี้ถ้าเรา สำเร็จ ในเรื่องไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราอธิษฐานไว้
ขอไว้เนาะ
ค่ะก็ให้หลานให้พี่มาตรงนี้แล้วก็จะได้แบบ ได้ ละให้ <laughs> ช่วยในการตรงนี้ด้วย ไม่มากไม่น้อยเนาะก็ดีใจ ก็ต้องบอกว่าทุกคนที่นี่ก็ช่วยกันยอมรับเนาะ
ครับครับ
งานมันหนักนะแต่จริงๆเอาพูดจริงๆนะก็ทุกอย่างมันหนักหมดแหละอยู่ต่างประเทศก็หนักค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราอะ ใจอะ
ครับ
ถ้าเราเชื่อในความดีเชื่อตรงเนี้ยมันจะให้เราน่ะ มีกำลังใจขึ้น เราเหนื่อยขนาดไหน ถ้าเรา เชื่อในความดี เชื่อใน องค์ปู่ในการที่เราจะสร้าง อันนี้ก็ เชื่อนะต่อไปนี่คือแลนด์มาร์กเลยนะคะอันนี้ ให้พูดเลยนี่แหละคือหนึ่งในแลนด์มาร์กเพราะว่า ที่นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ปู่ปาริจิตท่านตั้งที่จะทำตรงนี้มันเรื่องจริง
ใช่
อันนี้คือจะสัมผัสได้ตอนที่ไปคำชะโนดได้ยังไม่เข้าตรงนั้นเลย
อืม
ปู่ศรีสุโธบอกว่ารอมาตั้งนานแล้ว คือจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมและจะคือจะรู้นี่ดูตรงนี้ตั้งแต่กกอก
ครับ
คือถามว่ารู้เรื่องไหมก็คือเราก็คือนี่แหละคือมาให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนึกให้เรานึกถึงบุญที่ป้าแตนทำ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปหมด
ครับ
เราไม่พูดเรื่องใครเราไม่อะไรใคร
ครับ
ก็เหมือนกับว่าตรงนี้บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะผ่าน ใครก็ตามก็เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพูดนะคะมันไม่มีบารมีไม่เกิดมันเรื่องจริง
ครับ
นี่แหละค่ะก็คือแบบที่มาตรงนี้เราเชื่อว่าทุกคนน่ะ มาด้วยบุญ
ครับ
สวัสดีครับลูก
นี่ค่ะ
รับรับ
มานั่งเลยลูกนั่งนี่ก่อนนั่งบ้านแม่ไปนะ
จะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวอาไปตรงอาไปตรงแป๊บนึง
มานั่งกับแม่มาเอามานี่ก่อน
เลย
เหนื่อยมากแล้ว
นั่งรออาแป๊บนึงอา
ก็เลยนี่แหละค่ะก็
ทำงานก่อน
ค่ะ
แม่มอนหนูก็รอตรงนี้ลูกเนี่ยรอตรงนี้ก็ได้
คือเราชอบแล้วเราเชื่อในเรื่องความดีเนาะใครตรงนี้แหละค่ะ
จะพาอยู่ตรงนี้
ก็เลย ก็เลยเชื่อแล้วก็อยากให้มาตรงนี้แล้วก็เพื่อนหลาย ๆ คนนี่คือชอบแล้วก็สิ่งที่ป้าแตนพูดน่ะมันตรงและมันเหมือนกับมันคล้ายๆกับธรรมะน่ะฟังแล้วเรารู้เลยว่าถ้าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นก็เหมือนกับที่ถ้าคนปฏิบัติธรรมน่ะไม่จำเป็นต้องห่มผ้าเหลืองแต่ถ้าเราจิตเราบริสุทธิ์น่ะมันจะสำเร็จแล้วก็ใครทำอะไรเราไม่ได้หรอกที่ยังจำได้ที่คลิปหนึ่งที่ป้าแตนบอกว่าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นคิดดีได้ดีคิดไม่ดีเขาก็รับของเขาเพราะมันเป็นเรื่องปกติแต่กรรมที่เขาทำอ่ะเขาก็ต้องได้รับเราก็คิดแค่นั้นแหละแล้วเราจะสบายใจนี่แหละจำคำตรงนี้แล้วเราปฏิบัติธรรมแล้วเรารู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีใครกำหนดหรอกบุญกับบาปเท่านั้นที่กำหนดแล้วข้ามภพข้ามชาติที่เรามาตรงนี้ที่มาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ
ครับ
ที่มาอยู่ด้วยกันทุกคนเนี่ยคนออกคนเข้าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
ค่ะเพราะว่าที่ไหนก็เหมือนกันถ้าคนเราถ้าเคยทำบุญร่วมกันมาจะมาเจอกันวันใดวันหนึ่งหมดบุญก็ไป
ครับ
นี่แหละค่ะสิ่งที่สำคัญที่มาให้กำลังใจตรงนี้แล้วก็มาหลวงปู่ตรงนี้เชื่อว่าปู่ปาริจิตท่านคุ้มครองแล้วก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วตรงนี้แหละวันนี้มาตรงนี้แล้วถ้าสิ่งที่อธิษฐานสำเร็จ จะมาอีก
เออ
<laughs> แต่ไม่พูดว่าวันไหน แต่ก็คือจะมาแน่นอนก็คือ
สาธุสาธุขอให้สำเร็จนะครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนกับที่พูดแหละตรงนี้ก็คือเราก็อยากจะให้ กำลังใจเนาะ
ครับ
นี่ก็คือแบบ ดูมาตลอดตั้งแต่อยู่กกอก
ครับ กกอก
จนมาถึงตรงนี้แล้วเราเชื่อว่า สิ่งตรงนี้ คิดดีทำดีปฏิบัติดี
ครับ
แล้วเราก็เชื่อนี่คือเราไม่มีใครมาไอ้นี่เรา แต่เรามองเราไม่ได้แบบเอ้ยมาจ้างหรืออะไร แต่เรารู้ว่าอะไรดีใครทำหรือไม่ทำเรารู้
ครับ
แค่นั้นแหละค่ะแต่
ครับ
นักเทศเลย
เชื่ออย่างเดียวค่ะ ตรงนี้ ขอให้ทุกคนก็
ไม่คุณพี่เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่
ค่ะ ค่ะ
สำเร็จแน่นอนค่ะ
แล้ว
เก่ง
เขาจะมีสัมผัสอยู่แล้วพวกนี้
ใช่ มีค่ะ
ลูกหลานปู่
มีค่ะ
เราก็ยึดหลักอย่างเดียว
ลูกปู่มาหาลูกปู่ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเจอปัญหาอะไรแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าความดีอ่ะมันทำมันลำบาก
ครับ
ใช่ยากชั่วนะแป๊บเดียว
มันลำบาก มันลำบากไม่เหมือนความชั่วนะทำ
ชั่วเดียว
ใช่
ง่าย
ใช่ไหมใช่ไหมจิม
จริงค่ะ แค่คิดก็ <laughs> ถ้าทำดีนะเราก็เหมือนกับว่าเราก็มีความสุขแล้วเนาะ
เขาบอกทางขึ้นสวรรค์น่ะมันรก
ครับ
ทางลงนรกอ่ะ
ลบกันไป
มันแบน
ไปหลานชายไป
ไม่
เนี่ย
ผมว่าทำไมพูดเก่งจังเลยผมว่า
อ๋อ
อยู่ที่เราอ่ะเวลาเราพูดอะไรเรามาจากใจไม่ต้องอะไรมากก็คือ
อยู่ที่เรา ใช่
สมาธิดีค่ะลุงจิม
พูดพูดพูดออกมา
เหมือนนักวิชาการเลย
ใช่
สมาธิดี
พูดแบบไหลออกมา
ไม่จริงๆแล้วเราต้องปฏิบัติบางทีแบบบางคนถ้าไม่ปฏิบัติธรรมไม่เข้าไม่รู้จริงอ่ะเขาจะไม่เข้าใจเรื่องธรรมะหรอก
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนที่เราคุยกันจะห่มผ้าเหลืองหรือไม่ห่มผ้าเหลือง
เขา เขาเรียกสมาธิดี สติมาปัญญาเกิดแมันบอก
แต่ถ้าจิตของเราบริสุทธิ์
ไหลลื่นเลยเนาะ
นี่แหละค่ะ
อ่า
สำคัญที่สุดแล้วหนูก็เชื่อว่า ตรงนี้หนูมาครั้งนี้หนูก็ขอด้วยบุญที่หนูทำมาก็ขอให้
ค่ะ
โอเค
ผ่านนะคะผ่านทุกเรื่องราวเป็นกำลังใจให้แล้วก็ค่ะ
ดื่มทีพีครับพี่ทีพีโก
แล้วก็เดี๋ยวได้มาถ้าว่า
ค่ะ
อธิษฐานได้สมปรารถนาเดี๋ยวจะให้หลานมารับ <laughs> เดี๋ยวเขาบอก
ตกลง FC มาจากไหนครับ
อ๋ออันนี้พี่พวกหนูอยู่สกลนครแต่หนูอยู่อังกฤษค่ะ
โอ้
FC จากอังกฤษนะคะ
ข้าม
เอาแสดงว่าเพิ่งมามาไม่ทัน
ทวีป
ก็
เพิ่งมา